สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือหนังสือเสียงยามบ่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันยามบ่าย กับเรื่องราวอันทรงคุณค่า ที่สามารถนำไปผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลาย ในวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี เข้าสู่ EP ที่ 39 แล้วครับ เทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี EP ที่ 39 ได้บอกว่าเมื่อถูกรบกวนจากผู้ฟัง ทุกท่านครับ การเป็นนักพูด ในทุกๆบทบาท ในทุกๆสถานการณ์ และในทุกๆวิชาชีพ ย่อมมีโอกาสในการถูกรบกวนจากผู้ฟังอยู่เสมอ มีทั้งโดยตั้งใจ และก็โดยไม่ตั้งใจครับ คำว่ารบกวนนะฮะก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้คน หรือผู้พูดเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากเรามองดูว่า เฮ้ยเขาตั้งใจรบกวนเราเหรอนะฮะจิตเราก็จะว้าวุ่น แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีแนวทางในการรับมือ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็จะทำให้การพูดการสนทนากิจกรรมนั้นๆเนี่ยไปต่อได้อย่างมีคุณภาพ แนวทางการรับมือนะฮะก็จะมีหลักๆดังต่อไปนี้ครับ หากผู้ฟังในห้องประชุมเสียงดังไม่สนใจ ให้เราอยู่นิ่งๆทำตัวเงียบสงบ ผู้ฟังจะหันมาสนใจผู้พูดครับ หากมีผู้ฟังรับโทรศัพท์ ก็ให้เราเนี่ยนิ่งสงบ รอการสนทนาจนจบครับ หากมีผู้ฟังพูดแทรก ให้ขอบคุณแล้วเชิญพูด จากนั้นครับเมื่อมีจังหวะจึงชี้แจงและเราก็พูดต่อครับ หากมีผู้ฟังพูดแขวะพูดยั่วยุ ให้ควบคุมสตินะฮะมีสมาธิ มีรอยยิ้ม ไม่โต้ตอบครับ เน้นการขอบคุณจากนั้นให้ดูสถานการณ์แล้วจึงพูดต่อเพื่อให้คนส่วนใหญ่นั้นเขาได้ประโยชน์สูงสุดครับ เมื่อถูกรบกวนจากผู้ฟังหากผู้พูดเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้นะฮะผู้ฟังท่านอื่นๆเนี่ยจะลงโทษด้วยสายตาแก่ผู้ที่รบกวนเหล่านั้นเองนี่คือหลักการนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะ ทุกๆครั้งเมื่อมีการรบกวนเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผู้ฟังทุกๆท่านนั้นอยู่ในห้องประชุมนะครับปรากฏว่าห้องประชุมเนี่ยมันเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับก็ผู้คนเข้ามาร่วมกันมากมายเนาะก็มีเสียงดังเต็มไปหมดเลยไม่มีใครสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ผู้พูดไม่ว่าจะเป็นพิธีกรดำเนินรายการหรือวิทยากรเนี่ย จากประสบการณ์ตรงนะครับทั้งปฏิบัติเองแล้วก็ได้เห็นครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติมานั่นก็คือว่าเมื่อเกิดเสียงดังขึ้นในห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับ ผู้พูดจะยืนนิ่ง สงบ เงียบ ทีนี้ในห้องประชุมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำให้เสียงดังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวทำไมผู้พูดไม่พูดล่ะนะฮะ ก็จะเริ่มเงียบ เริ่มหยุด แล้วก็เริ่มหันมามองบนเวทีหรือที่โพเดียม ทุกสายตาก็จะหันมามองมาจับจ้องที่วิทยากรหรือพิธีกรนะครับขึ้นอยู่กับในช่วงเวลานั้นๆอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะฮะที่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว แน่นอนครับถ้าเกิดขึ้นบ่อยเราทำบ่อยขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคนก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยมันไม่บังควรนะครับ ต่อมาครับในบางครั้งในบางสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมใหญ่หรือห้องประชุมเล็กเนี่ย ปรากฏว่ามีผู้ฟังรับโทรศัพท์ครับแน่นอนฮะวิทยากรหรือพิธีกร ถ้าพิธีกรไม่เท่าไหร่เพราะว่าช่วงเวลาของเขาจะไม่เยอะเหมือนวิทยากรใช่ไหมครับวิทยากรเนี่ยท่านเป็นมืออาชีพครับท่านจะนิ่ง และท่านก็จะรอนะฮะรอให้ผู้ฟังท่านนั้นเนี่ยรับโทรศัพท์พูดคุยให้เรียบร้อย แต่โดยส่วนใหญ่ผู้ฟังที่มีมารยาทเนี่ยหรือว่าทราบกฎเกณฑ์ดีเนี่ยเขาจะปิดเสียงนะฮะแล้วเขาจะไม่รับสายแต่ถ้าหากว่าพลาดพลั้งรับเนี่ยเขาจะรีบตัดบทเลยว่าประชุมอยู่ติดภารกิจเดี๋ยวติดต่อกลับแล้วก็จะรีบวางนะฮะฉะนั้นครับการที่เราเป็นวิทยากรเนี่ยเราไม่ตำหนิใครในที่สาธารณะอันนี้เป็นสิ่งที่พึงปฏิบัติอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็จะนิ่งนะฮะสงบนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นิยมทำกัน ต่อมาหากมีผู้ฟังเนี่ยเขาพูดแทรกนะฮะเขาแทรกขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยนะครับเอาละเราก็ต้องขอบพระคุณเขานะขอบคุณเชิญพูดครับอยากพูดแทรกนะฮะ เมื่อมีจังหวะเนี่ยเราค่อยๆชี้แจงแล้วเราก็พูดต่อเห็นไหมครับอย่างนี้ก็จะทำให้บรรยากาศนั้นไปต่อได้ไม่น่ากังวลใจใดๆครับ ในขณะเดียวกันนะฮะในบางงานในบางสถานการณ์เนี่ยเราก็จะไปเจอผู้ฟังเนี่ยที่เขาพูดแขวะขึ้นมานะครับมีการพูดยั่วยุไม่ควบ คือเขาบางครั้งในบางสถานการณ์นะครับก็จะมีคนที่มาจากหลายพื้นฐานทางสังคมเนี่ยพอเขาฟังอะไรที่มันไม่เข้าหูเข้าตาหรือไม่ถูกใจนะฮะขออนุญาตนะฮะบางครั้งบางท่านก็อาจจะดื่มมาเมื่อตอนคืนก่อนก็ยังมีอาการคั่งค้างอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับในสังคมเนาะก็จะมีผู้คนในลักษณะแบบนี้เนี่ยหากเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ถูกแขวะถูกยั่วยุปั๊บผู้พูดต้องคุมสติครับยิ้มนะฮะมีสมาธิไม่เป็นไรจ้ะไม่ตอบโต้นะครับก็ให้เขาได้พูดออกไปนะครับ สักระยะหนึ่งเมื่อเหมาะสมก็ขอบคุณเขานะครับแล้วก็แต่ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับเมื่อมันไม่มีการรุนแรงไม่มีอะไรทวีมากไปกว่านี้เนี่ยในบางงานในบางสถานการณ์ในบางกิจกรรมเขาก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่มีทีม organize นะฮะมีทีม staff เนี่ยที่จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์นะครับถ้ามันเริ่มจะรุนแรงก็อาจจะมีการเชิญตัวผู้พูดนั้นๆออกไปนอกงานนะฮะหรืออาจจะมีการไปเตือนไปขอความร่วมมือนะฮะ แน่นอนครับในฐานะผู้พูดเมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายครับเพราะเรานิ่งใช่ไหมฮะเราก็พูดต่อครับเพื่อให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องได้ประโยชน์สูงสุดนะครับดังนั้นครับ เมื่อเราถูกรบกวนจากผู้ฟังเนี่ยอารมณ์ของผู้พูดสำคัญมากๆนะฮะอย่านะครับอย่าแสดงออกอย่าหงุดหงิดอย่าฉุนเฉียวไม่ตวาดไม่ตะเบงไม่ตะโกนไม่โต้ตอบครับการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของนักพูดหากเราเป็นฝ่ายถูกกระทำเราจะได้คะแนนนิยมครับแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายลุกล้ำหรือกระทำเสียเองด้วยการใช้วาจาของเราหรือใช้กริยาของเราเนี่ยไปทำลายไปหักหานไปเอาชนะผู้ฟังเนี่ยเราจะถูกลงโทษครับ เหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่เล่ามาเนี่ยหากมีผู้คนที่ทำอุปนิสัยแบบนั้นทำการแสดงออกแบบนั้นใช่ไหมครับผู้ฟังท่านอื่นๆก็จะลงโทษด้วยสายตาแก่ผู้ที่เข้ามารบกวนตัวเราเองครับทุกท่านครับคำว่ารบกวนเนี่ยมันไม่มีวันหมดไปจากโลกใบนี้หรอกนะครับมากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเป็นนักพูดที่ดีจึงต้องมีความอดทนอดกลั้นจริงๆไม่ต้องเป็นนักพูดหรอกครับเป็นคนธรรมดานี่แหละมันก็ต้องอดทนอดกลั้นอยู่แล้วนะครับการควบคุมความรู้สึกมันไม่ได้ทำให้เราตายเนาะแต่การที่เราควบคุมความรู้สึกของเราได้กลับทำให้เราโตครับคนที่ควบคุมความรู้สึกเป็นนะครับบริหารจิตใจด้วยการมีการอดทนอดกลั้นนะครับบางคนก็อดออมไปด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ควบคุมความรู้สึกได้นี่โอ้โหเขาเป็นเทพเลยนะฮะเขาเป็นราชาเลยฉะนั้นครับเมื่อไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมนุษย์เรานะครับมันต้องพูดนะฮะมันต้องมีความรู้สึกเราเป็นคนธรรมดานะครับรักโลภโกรธหลงอ่ะมันมีอยู่แล้วนะฮะแต่เราควบคุมได้ไงเราเป็นผู้เจริญแล้วครับดังนั้นพวกนักพูดที่ดีเนี่ยจึงต้องมีศิลปะในการใช้ในการดำเนินชีวิตการพูดดีนั้นฝึกได้ครับการพูดเป็นนั้นชีวิตเปลี่ยนแน่นอนฮะทุกคำพูดนั้นมีพลังนะครับและก็คำอันทรงพลังเขาบอกว่าใครเจอเราเนี่ยเขาโชคดีและยิ่งเราร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมด้วยเนี่ยทำอะไรก็มีความสุขนะครับสนุกกับการดำเนินชีวิตทุกท่านครับชีวิตต้องดำเนินต่อไปสถานการณ์โลกของเราจะเป็นแบบไหนศึกษาเรียนรู้นะครับมองให้เห็นถึงคุณค่ารู้จักวิธีการหลบหลีกให้เป็นแล้วก็ ดำเนินชีวิตต่อไปนะฮะอย่าหยุดอย่าย่อท้ออย่าทอดทิ้งอย่าท้อถอยนะครับโรคร้ายเข้ามาถ้ายังไม่หมดไปเราก็ต้องศึกษาให้ได้ว่าอยู่อย่างไรให้เติบโตในขณะเดียวกันถ้าหากเขาคลี่คลายเราจะทำอะไรให้เติบใหญ่เราจะทำอย่างไรให้ผู้คนในสังคมที่เรารู้จักเนี่ยเขากินอิ่มนุ่งอุ่นได้อวดไม่อดตัวเราและครอบครัวของเราต้องอุดมไปด้วยความสุขฉะนั้นการสื่อสารหรือการพูดจาเป็นตัวสำคัญในการช่วยเหลือครับจะไปต่อนะครับจะรุ่งเรืองจะร่ำรวยจะมั่งคั่งจะมั่นคงจะก้าวหน้านะฮะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาวาจาสร้างได้ทั้งสิ้นเลยครับวันนี้ขอให้ท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตหากคลิปนี้มีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ต่อผู้คนในสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแบ่งปันเรื่องราวดีๆเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ